แตกจนกว่าจะรู้ว่ารัก <laughs> ไปครับผม ใส่ต่อครับผม อย่าไปรออะไร ใส่ต่อจ้ะ รับรองว่าสดชื่นอีกแล้วนะ อื้อหือ ไม่เคยทำให้ผิดหวังจริงๆนะ
Do you want to know? Well, I've been thinking about you, and I think I have to.
It's okay It's okay เออก็กลับมาพบกันอีกครั้งนะครับผมกับผมแอดราเต้เจ้าเก่าเจ้าเดิมนะครับผมเพิ่มเติมคือเกมใหม่ล่าสุดที่ผมจะเล่นนะ วันนี้มาเล่นเกม Fortune Rabbit ด้วยนะครับผมใครที่เข้ามาแล้ว ฝากกดไลค์กดแชร์ให้ผมด้วยนะครับเพื่อเป็นกำลังใจให้การทำคลิปต่อไปด้วยนะครับผมมาเป็นละห้าร้อยผมเล่นแบบหนักหน่วงไปก่อนเลยนะจ๊ะ เล่นแบบหนักหน่วงไปก่อนหนึ่งทีเออนั่นแหละสไตล์เดิมเลยของผมมาเปิดพันหมุนนะจ๊ะอ่าสไตล์เดิม ดอกแรกก็จุดจอด ดอกแรกก็จุดจอดแล้วอ่ะที่รักจูโอ้ รักกันให้ทำปากจูโอ้โหดอกแรกสามหมื่นเลยเฮ้ย โอ้ย ไม่เคยเล่นนะบอกไว้ก่อนเลยเกมนี้มาเล่นสดสดๆเลยนะครับผมแบบอัดแบบเรียวๆเลยเฮ้ย ไปครับผมอีกพันสองพันห้าไม่เร่งสองพันห้าไม่เร่งด้วยนะจ๊ะจัดไปครับผมรายปุย โอ้โหหนักหน่วงครับผมผมเล่นแบบหนักหน่วงนะครับแบบนี้ รอบนี้ผมเล่นขอเล่นแบบหนักหน่วงหน่อยนะจ๊ะแบบว่า ใส่สุดครับผมไม่สนลูกใครแน่นอนไปครับผมไปต่อเนื่องนะครับผมเปลี่ยนเป็ดดีกว่านะจ๊ะไปไหลผ่านหมุนเหมือนเดิมนะครับผมสูตรนี้สูตรเดิมเจ้าเก่าเจ้าเดิมนะจ๊ะราเต้ขอบอก เออเวลา bonus time ด้วยนะจ๊ะทีนอาทานโอ้ตานี้พระอาพันไว้น้อยหน่อยแต่ก็ได้ตังค์อยู่เฮ้ยมาตะมาจัดอีกแล้ว โอ้โหขึ้นมาหลักสองหมื่นอีกแล้วนะ โอ้โห ฟอร์จูนและบินนี่เอาเรื่องเหมือนกันนะจ๊ะก็เรียกว่าพี่กระต่ายเหรอกระต่ายแลบอืมกระต่ายแลบนะจ๊ะโอ้ยอีกหนึ่งหมื่นนะครับผมไหลสุดไหลไปครับผมโอ้โหนึกว่าเล่นสงกรานต์น้ำไหลเด้อเออไปต่อครับผมจัดไป ไหลไปต่อนะจ๊ะโอ้โหแครอทลงตัวจ่ายแครอทเนี่ยแหละครับผม แครอทจ่ายน้อยอยู่เหรอโอ้โหจ่ายสองร้อยนะเดี๋ยว ยังอยู่ยังอยู่ยังไหลไปก่อน ไหลไปก่อนโอ้โหทีละเก้าร้อยอย่างเงียบนะจ๊ะอย่างเงียบนะจ๊ะโอ้โหดอกนี้ โอ้โหชอบเห็น ชอบเห็นเลขเยอะๆเอ้ยเอ้ยเอ้ยโดดมาตายโดดมาพี่ตายปาโมกโอ้โห เท่าไหร่นะ สองหมื่นสามนึกว่าสองหมื่นกว่าอุ้ยวายลงมาแล้วครับผมนึกว่าอะไรเธอนึกว่าอะไร ไปต่อเสียงแบบนี้นั่นแหละที่ผมชื่นใจ ไปต่อครับผม มาเจ้าโอ้ย โอ้โห บอกเลยว่ามันโยดแตกจ่ายชุกเบ็ดจริงๆนะครับแตกหนักทุกเบ็ดเออ มาอีกแล้วครับหมื่นหกห้าร้อยพันห้าไม่เร่งไม่รีบ <laughs> ห้อยเธอหว่านเจี๊ยบ <laughs> บอกเลยว่าไม่ได้ขายเสื้อแต่ก็ลองได้นะจ๊ะทีละเจ็ดพันเฮ้ยขึ้นหลักแสนแล้วเฮ้ยโอ้โห เกมนี้บอกเลยไม่ควรพลาดอย่างยิ่งนะจ๊ะที่รักจ๋าต้องเล่นเวลา bonus time ด้วยนะครับผมเออ แบบนี้เลยครับผม It's okay It's okay แน่นอนครับผมไปหลายต่อ อือหือเป็นละพันนี้มันหนัก หนักหน่วงจริงๆนะหนักหน่วงจริงๆนะเท่าไหร่อีกแล้วเนี่ยมือสองมืออีกแล้วพี่ตายเอ้ย แตกจนกว่าจะรู้ว่าเธอเขา แตกจนกว่าจะรู้ว่ารัก <laughs> ไปครับผมใส่ต่อครับผมอย่าไปรออะไรใส่ต่อจ้ะ รับรองว่าสดชื่นอีกแล้วนะ ไม่เคยทำให้ผิดหวังจริงๆนะ แต่ละเกมที่ คนดูแนะนำเข้ามา request เข้ามานี่ไม่เคยทำให้ผมผิดหวังจริงๆนะไปต่อไปอีกแล้วโอ้โหหลักสามหลักสี่มาเรื่อยๆโอ้โหเฮ้ย เฮ้ยยังไงนะยังไม่หยุดหมุนไปไป หกหมื่นจอง หกหมื่นจองนะจ้าโอ้โห ตื่นตื่นตื่นเถิด <laughs> ฝากไว้ที่ช่องฟีด <laughs> ไปต่อไปต่อโอ้โหไหลต่อครับผมโอ้โหหน้ามืดแล้วผมมาหน้ามืดแล้วจ้าโอ้โหเห็นเห็นหลักเห็นเลขเยอะๆอย่างนี้ผมก็ใส่สุดสนุกเลยสนุกสนานสนุกสนานก็ไม่ตายครับโอ้โห อย่าไปรอช้าก็หมุนกันไปเลยสิจ๊ะเออ หมุนกันไปต่อสิครับผมโอ้โห ไปครับผมไปเรื่อยๆนะจ๊ะไปเรื่อยๆต่อนะครับ อือ ยังครับผมยังเหมือนเดิม ไปผมยังไม่หยุดนะครับผมยังไม่พอเท่านี้เอาสักแบบ อีกหน่อยนึงขออีกหน่อยนะ ขออีกหน่อยนะจ๊ะ สนุกสนานกันไปเลยทีเดียวเชียวมาไปต่อครับผมไหลไปต่อแล้วดูซิว่ามันจะแจกสักแค่ไหนมันจะแจกเราสักแค่ไหนวะเออไปอีก ไหลไปต่อ ไหลไปต่อจ้าที่รัก <laughs> เหมือนเดิมนะครับผม <laughs> โอ้ยหาเข็มไม่เจอแต่เจอได้นะไอ้ซาด <laughs> ก็บอกก็บอกไปครับผมโอ้ย กี่หมื่นเนี่ยไม่ต่ำกว่าสองโอ้โหห้าหมื่นเจ็ดครับผมโอ้โห พอแค่นี้ดีกว่ามั้งพอแค่นี้ครับผมผมพอแค่นี้แหละ <laughs> โอ้ยสุดยอดสำหรับใครที่อยากจะตามนะครับผมจิ้มลิงก์ที่ด้านล่างได้เลยนะจ๊ะยูทใหม่ยูทเก่าก็แตกนะครับผมไม่ต้องทำ turn รับโบนัสไปเลย หนึ่งร้อยเปอร์เซ็นต์ นะครับผมแถมแนะนำเพื่อนก็รับโบนัสเพิ่มไปอีก สองจุดสองห้าเปอร์เซ็นต์ นะครับ กับที่นี่เลยนะครับฟาสหนึ่งหกแปดนะจ๊ะที่รัก